แจกเว็บลิฟต์สามชั้น มาดูกัน นี่ นี่คือชั้นสาม เรียกได้เลย นี่ ลงไปหนึ่งชั้น
จ้ะห้าโมงยี่
ลงไป ลงไป ถ้ามีปัญหาก็เช็คเอง
มากี่ทุ่มหนู
ตอนนี้อยู่ช่วงพัฒนาอยู่อะ มันอาจจะบาบาหน่อย ให้ลองลงไปดิ อีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเรียกจากชั้นเดี๋ยวจะเรียกยิบลิฟลิฟจากชั้นสองดูนะ
เบิกใหม่ได้
ก็เรียกได้
เบิกได้วันละครั้ง
ถ้าเรียกจากชั้นสองล่ะ เอ้ย เรียกจากชั้นสองมาชั้นสามก็ได้ เรียกจากชั้นหนึ่งจากสามมาหนึ่ง ก็ได้ โอเค ใครสนใจ อย่าลืมไปดาวน์โหลดด้วย และชื่อผม มาดูกัน Pro keter อย่าลืมไปล่ะ เดี๋ยวอัปโหลดก่อน